เมื่อพระรามฟังความหมดแล้ว จึงถามความเห็นของสุครีบว่าเอาไงดี สุครีบจึงแนะนำว่าควรรับไว้นะ แต่ถ้าหากเขาซื่อสัตย์จงรักภักดีแล้วก็จะเป็นประโยชน์ต่อกองทัพเราเยอะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีความรู้ด้านโหรนะ ก็คือแฮกแมปได้นั่นเองครับ เมื่อทุกคนลงมติแล้ว พระรามจึงอนุมัติให้พิเภกทำพิธีถือน้ำทำสัจจวาที โดยให้สุครีบเชิญศรพรหมมาศวางบนพันแก้วมาถวาย เอาน้ำหอมใสสะอาดเทสงศร พร้อมให้พิเภกกล่าวคำสาบานขอให้ตายด้วยศรพรหมมาศอันนี้ เมื่อพิเภกสาบานแล้วก็ดื่มน้ำที่ผ่านศรพรหมมาศเป็นอันเสร็จพิธีรับพิพัฒน์สัตยาครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยสุครีบกับพิเภกก็ยศเสมอกันแล้วนะฮะ เพราะสุครีบเองเนี่ยก็เป็นน้องชายพาลี พิเภกเนี่ยก็เป็นน้องชายทศกัณฐ์สุครีบก็ชวนพิเภกมาว่า เราทั้งสองมาร่วมต่อสู้ ในฐานะสหายกันเถอะพิเภกเองก็ดีใจมากที่พระรามเนี่ยรับเข้าเกี่ยวแล้วนะฮะ จากนั้นก็ถามสเกลพลังของบรรดาวานรว่าเก่งแค่ไหนนะฮะ เพราะเขารู้แต่ว่าหนุมานเนี่ยเก่งมากแค่นั้น สุครีบก็เลยโม้ว่าวานรแห่งขีดขีนเนี่ยเก่งทั้งนั้นเลยนะ เอื้อมพระอาทิตย์ปิดดาวก็ยังได้ ไหนจะยังมีชมพูพานหนุมานที่พระอิศวรให้พรว่า ถ้าลมพัดมาเนี่ยก็ฟื้นมาได้อีกนะฮะ ฝ่ายวานรเก่งขนาดนี้เนี่ยยายต้องกลัวพวกยักษ์ ฝ่ายพระรามก็ถามว่าพวกยักษ์เนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่กันนะ พิเภกจึงตอบว่าพวกยักษ์ในกรุงลงกาเนี่ยมีจำนวนมากกว่าวานรยิ่งนัก ล้วนแต่ห่อเหินดำดินได้ มีฤทธิ์ชนะเทวดามาแล้ว เมื่อได้ยินเช่นนั้น พระรามจึงโชว์สเกลพลังวานรให้ดูด้วย ก็มีทั้งดำดิน แปลงกายล่องหนบ้าง หยิบวิมานของเทวดามาวางเล่น ช้อนพระอาทิตย์เล่นบ้าง เหยียบเขายุคนธรบ้าง แทรกดินไปจับพญานาคเล่นบ้าง ทำตัวเป็นลมพัดทั่วทุกทิศ งอกหัวเป็นสีหน้าแปดกรบ้าง ช้อนแผ่นดินขึ้นมาเล่นบ้าง ดำลงทะเลและจับปลาอานนท์มาขี่เล่นบ้าง บางตัวไปวิมานฉิมพลี จับพญาครุฑมาโชว์บ้าง ช้อนเอาเขาจักรวาลห่อขึ้นมา บ้างก็แผ่เสียงเหมือนสายฟ้าทำให้ฝนตกลงมาปาเขาทิ้งใส่กันบ้างจนศิลาแตกกระจายจนมืดมนไปหมดทำให้เกิดเสียงกัมปนาทไปถึงกรุงลงกาศิลาส่วนหนึ่งเนี่ยก็ไปตกหน้าปราสาทของทศกัณฐ์เมื่อทศกัณฐ์ได้ยินเสียงกัมปนาทก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้นสุกรสารจึงแปลมันเหยี่ยวไปดูที่เขาคันธกาลาแต่โดนหินที่พวกลิงป่าเล่นกระแทกใส่ปีกตกลงมาสุกรสารก็เลยแปลงร่างเป็นลิงป่าเข้าไปเป็น spy ในกองทัพพระรามแต่แล้วก็ถูกพิเภกจับได้เป็นเพราะว่ายักษ์ที่ปลอมตัวเข้ามาเนี่ยจะไม่มีเงาและตาไม่กระพริบหนุมานจึงทำให้กายใหญ่เท่าเขาจักรวาลหาตัวสุกรสารได้แล้วก็พาตัวไปหาพระรามพญาวานรก็บอกว่าแท้จริงแล้วเนี่ยโทษถึงประหารชีวิตแต่ก็จะดูไม่เท่สมพระเกียรตินักจึงแค่ลงโทษด้วยการเฆี่ยนสักรูปตีนกาที่หน้าผากแห่ประจานแล้วก็ปล่อยไปครับพอสุกรสารหนีกลับมาแล้วเมื่อทศกัณฐ์ได้ทราบว่าพิเภกทรยศไปแฮกแมปไปกับพระรามแล้วก็โกรธมากนะฮะไอชิบหายไอพิเภกคนทรยศ